สวัสดีค่ะ ลิซ่าสุดแข็งแกร่ง เผย LALISA MV สร้างมาตรฐานสถิติใหม่กำแพงที่ยากจะทำลาย คลิปนี้มาอัปเดตสรุปความเคลื่อนไหวพร้อมเรื่องราวเบื้องหลังที่มาของอัลบั้ม LALISA ของน้องลิซ่า BLACKPINK ที่เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยให้แฟนๆได้ฟังหลังปล่อย MV ออกมาเขย่าโลกออนไลน์ โดยลิซ่าได้เล่าถึงความตื่นเต้นกับโซโล่เดบิวต์ในครั้งนี้ ซึ่งได้โพสต์ทางช่องทางมีเดียว่า ฉันพยายามฝึกฝนอยู่เสมอ ทุกอย่างเหมือนไม่ใช่เรื่องจริง จนกระทั่งในวันถ่ายมิวสิกวิดีโอ ฉันตื่นเต้นและดีใจมากกับโซโล่เดบิวต์ครั้งนี้ ลิซ่ากล่าวต่อ เพราะนี่เป็นอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรก อีกทั้งชื่อเพลงและอัลบั้ม LALISA ยังเป็นชื่อฉัน ทำให้การทำงานในครั้งนี้มีความหมายกับฉันมาก ฉันอยากจะแสดงด้านที่เจ๋งที่สุดของตัวเองผ่านอัลบั้มนี้ รวมถึงแสดงตัวตนของฉันให้เห็นว่า เพลง LALISA ก็เหมือนตัวตนของฉันเอง เพราะฉันคือ LALISA ในส่วนของเพลงไตเติ้ลนี้ ลิซ่ายังบอกด้วยว่า มันเป็นเพลงที่สามารถแสดงความแข็งแกร่งชื่อฉัน รวมถึงความมั่นใจของฉันที่แสดงออกมาได้เป็นอย่างดี ฉันหวังว่าคนที่ได้ยินเพลงนี้ต้องแบบ ว้าว นี่เป็นสิ่งที่มีเพียงลิซ่าเท่านั้นที่ทำได้ อีกทั้งยังมีท่าเต้นที่ง่ายพอจะเต้นไปด้วยกันได้ ฉันหวังว่าทุกคนจะชอบและจะสนุกไปกับเพลงนี้นะคะ จาก LALISA MV ที่ปล่อยออกมา แน่นอนค่ะว่าได้รับความสนใจจากแฟนๆ รวมถึง non-K-pop เป็นอย่างมาก ได้ถูกนำมาพูดถึงบนโลกออนไลน์อย่างคึกคัก ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอที่ได้นำองค์ประกอบของความเป็นไทยยกมาไว้ใน MV ซึ่งในส่วนนี้ลิซ่าอธิบายไว้ว่า ฉันอยากให้ LALISA มีความรู้สึกแบบไทยๆ โดยมีฉากและชุดที่สื่อถึงกลิ่นอายความเป็นไทย ฉันได้สวมชุดไทยในมิวสิกวิดีโอ และคิดว่าผลลัพธ์มันคงออกมาสวยมากจริงๆ สำหรับความเคลื่อนไหวอัปเดตผลงานซิงเกิลอัลบั้ม LALISA ในวันนี้ บนแพลตฟอร์ม YouTube ในตอนนี้นะคะยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง โดยอัปเดตล่าสุดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ผ่านไป สิบเอ็ด ชั่วโมง สามารถมียอดวิวทะลุ สี่สิบสี่ ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อย กลายเป็นศิลปินหญิง K-pop คนแรกที่สามารถมียอดวิวเร็วและสูงที่สุดบนแพลตฟอร์ม YouTube อีกด้วย ทำยอดขายอัลบั้มสูงสุดในบรรดาศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop วันแรกบน Hanteo Chart ขึ้นอันดับหนึ่ง iTunes ไปกว่า ห้าสิบ ประเทศ ของอเมริกาอยู่ที่ สอง และขึ้นท็อป สิบ ทั้งสองเพลงเลยบน Shazam ก็ทะลุโกล ส่วนยอด Hanteo ก็ปังไม่ไหว ทำยอดขายอัลบั้มสูงสุดในบรรดาศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop วันแรกได้สำเร็จ ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้น แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าเนี่ยแค่เพียงเริ่มต้นเท่านั้น และยังคงเดินหน้าทำลายพร้อมสร้างสถิติใหม่อย่างต่อเนื่อง เป็นอีกหนึ่งกำแพงมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเกาหลี ในขณะเดียวกันยอด follower Lisa บน Instagram ก็พุ่งไม่หยุดทะลุปังไปเลยจ้า อย่างไรก็ตามมาคอยอัปเดตกันอีกทีนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ